นะครับไตอาจจะทำงานเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ กว่าๆเนี่ยนะครับ เป็นระยะสามแล้วก็ถ้ามันเป็นมากไปกว่านี้คือเสื่อมหนักกว่านี้ก็จะเป็นระยะสี่ซึ่งเป็นระยะที่ต้องเฝ้าระวังมากยิ่งขึ้นนะระยะสามเนี่ยระยะสองระยะสามนี่เราก็ต้องเฝ้าระวังแล้วนะครับ พอเป็นระยะที่ห้าเนี่ยหมายความว่า มันเป็นมากที่สุดแล้ว แล้วพอเป็นมากๆแล้วทำยังไง นะครับถ้า มันเป็นมากขึ้นไปเนี่ยในที่สุดเนี่ยก็ต้องไปฟอกไตไปล้างไต หรือบางท่านเนี่ยก็มีการปลูกถ่ายมีการไปเปลี่ยนไต การเปลี่ยนไตทีหนึ่งเนี่ยมันก็ยุ่งยากแล้วก็การที่จะรอคิวที่จะได้เปลี่ยนเนี่ยก็เสียเวลามากเพราะว่าต้องรอมีผู้บริจาคไต ซึ่งก็จะมีน้อยปริมาณของผู้บริจาคไตกับปริมาณผู้ป่วยที่รอรับไตบริจาคเนี่ยมันห่างกันเยอะ บางคนเนี่ยรอเป็นสิบปีก็ยังไม่ได้